บอกด้วยเท่าไหร่ หมื่นห้าคุณนี้
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ นี่เราลุ้นกันว่าสามใบมีอะไรเกิดขึ้น เมื่อกี้คลิปวันพฤหัสใช่ไหมน้องแอดมินลุ้นใหญ่เลย พระมารดาโทรมาพอดีเลย <laughs> เหมาะเหมาะกับไพ่พอดี อ่าเศียรของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เป็นเศียรพระพรหมธาดานะคะ ปู่พระพรหมนะ แล้วก็อันนี้เศียรปู่มุจลิน เศียรปู่ชีวกโกมารภัจ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ สวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะ แล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้าที่เจ้าทาง คนที่เกิดวันศุกร์คนไหนที่ย้ายเข้าไปอยู่บ้านใหม่แล้วคุณยังไม่เคยทำบุญให้เจ้าที่เลยนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่ ยังไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านเลยนะคะ ให้ไปหาวันดีทำซะนะ มาทวงแล้วนะ มาทวงแล้ว หรือบางคนที่ย้ายที่อยู่ใหม่ ชาวบ้านเขาหรือว่าเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใหม่เลยพวกนี้ให้ไหว้เจ้าที่ซะ ลงไปไหว้ศาลพระภูมิอะไรข้างล่างก็ได้นะคะ หรือว่ากลางคืนสวดมนต์ไหว้พระขอพรท่านอยู่ข้างบนก็ได้นะ ขอให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองเรา เรามาขอเอ่ออาศัยเอ่อที่ดินหรือบ้านหลังนี้เป็นที่หลับที่นอนที่ทำมาหากิน นะคะ แล้วก็ขอให้ท่านดูแลให้บ้านเราเย็นๆร่มเย็นเงินเงินไหลมาเทมานะคะ แล้วโชคลาภเนี่ยมันไม่ไปไหนหรอก มันอยู่ในเลขโฉนดที่ดิน มันอยู่ในเลขที่บ้าน มันอยู่วนเวียนแถวๆนี้แหละ นะคะ เพราะว่าคุณก็ได้เศียรปู่มุจลินด้วย มันเกี่ยวกับที่ดินในเห็นเห็นเลยนะคะ เพราะฉะนั้น สวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้แล้วจะเกิดโชคลาภใหญ่นะ อ่า อาจจะไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งหรอกนะคะ เอ่ออาจจะไม่อะไรขนาดนั้นหรอก แต่มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีโชคมีลาภที่จะพอแบบว่ามีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวเพิ่มจากการที่เจ้าที่ท่านเมตตาให้เรานะคะ แล้วบ้านพยายามทำให้สะอาดสะอาดนะทำให้สว่างไสวนะบนหิ้งพระอย่าขาดนะคะ อ่าใครที่ต้องการที่จะขายที่ดินออก มีเกณฑ์ที่จะขายได้สำเร็จนะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภใหญ่นะคะ แล้วอาจจะมีเกณฑ์ได้ร่วมงานมงคลด้วย อืมอาจจะร่วมงานมงคลอะงานบวชงานแต่งงานอะไรพวกนี้นะคะ ตามประเพณีนะคะ มีเกณฑ์ในเดือนนี้ค่อนข้างสูง แต่ว่าเอ่อเมื่อออกไปข้างนอกก็ต้องระวังเรื่องโควิดนะ เพราะคุณได้เศียรปู่ เศียรปู่ชีวก อืม เมีเกณฑ์ที่จะสุขภาพนะโรคเก่ากำเริบหรือว่าสุขภาพบางอย่างทรุดโทรมเพราะว่าเราพักผ่อนน้อยนะคะทำงานเยอะระวังเรื่องการมึนศีรษะนะมึนๆหัวมึนๆงงๆเออเออโกโก้แบบเนี้ยระวังให้ดีนะคะระวังล้มระวังเซระวังอะไรแบบว่าหน้าถลายเอ่อ มีที่ปู่ให้เห็นในนี้นะก็คืออาจจะมีบางคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์หรือจักรยานนะอาจจะล้มแล้วก็หน้าถลายไปเลยเหมือนเป็นซูเปอร์แมนน่ะระวังให้ดีนะคะแบบบางทีเหมือนมันเหาะลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ระวังตรงนี้เข้าไว้นะจะทำอะไรก็คือต้องมีสติแล้วก็ หูตาเป็นสับปะรดนะคะเวลาที่เราขี่ขับขี่ไอ้สองล้อเนี่ยตัวดีมากเลยนะคะเอ่อให้ให้ดูแลให้ระวังให้ระวังให้ดีเลยนะคะเพราะว่าเขาให้เห็นภาพแบบนี้แล้วก็ เอ่อจริงๆไม่ไม่ก็ไม่อยากพูดนะเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์พูดแรงแต่ว่านี่มันเป็นสิ่งที่เทวดาท่านให้เห็นถ้าใครแบบดูในคลิปแล้วก็อย่าไปประมาทนะคะอย่าให้มันเกิดเรื่องที่อาจารย์บอกเมื่อกี้สักครู่นะคะ แล้วก็ไปทำบุญใส่บาตรเยอะๆให้เจ้ากรรมนายเวรนะสวดมนต์ไหว้พระมันก็จะแคล้วคลาดในเรื่องพวกนี้ไปได้นะคะ เอาละค่ะอาจารย์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆนะคะขอบคุณค่ะ